สวัสดีครับ Airdog เครื่องฟอกอากาศไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน EP ที่ 2 นะครับ บางท่านอาจจะสงสัยว่าเครื่องฟอกอากาศ Airdog ของเราทำไมถึงไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ แล้วถ้าไม่เปลี่ยนฟิลเตอร์จะมีวิธีการดูแลและทำความสะอาดได้อย่างไรนะครับ ใน EP นี้ผมจะมาแนะนำการดูแลและก็วิธีทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศ Airdog รุ่น X3 กันนะครับ หลังจากที่มีการใช้งานตัวเครื่องฟอกอากาศของ Airdog ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีฝุ่นสะสมอยู่บนชั้นฟิลเตอร์เป็นจำนวนมาก โดยตัวเครื่องฟอกอากาศของ Airdog ก็จะมีสัญลักษณ์ในการแจ้งเตือนขึ้นมาให้ทำความสะอาด โดยจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตัว C นะครับบนหน้าจอแสดงผลเลย ถ้าคุณลูกค้าใช้งานตัวเครื่องเป็นประจำนะครับ ผมแนะนำให้ทำความสะอาดทุกๆ 2-3 เดือน เพื่อประสิทธิภาพในการฟอกอากาศที่ดีที่สุดครับ ข้อควรระวังนะครับ ก่อนที่เราจะทำความสะอาดชั้นฟิลเตอร์ด้านในของตัวเครื่องฟอกอากาศ แนะนำว่าให้ปิดการทำงานของตัวเครื่อง โดยการกดปุ่มตัวนี้นะครับ ค้างไว้ และถอดตัวปลั๊กออกนะครับ ทิ้งตัวเครื่องไว้สักประมาณ 5 นาทีนะครับผม เพราะอาจจะยังมีกระแสไฟฟ้าตกค้างอยู่ในชั้นฟิลเตอร์บางชั้นนะครับ ที่รับกระแสไฟฟ้าโดยตรง เพราะฉะนั้นทิ้งตัวเครื่องไว้สักประมาณ 5 นาที เพื่อให้กระแสไฟฟ้าหายไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการนำชั้นฟิลเตอร์ออกมากันนะครับ เมื่อเปิดฝาด้านหลังออกมานะครับ จะพบกับชั้นฟิลเตอร์ทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ ชั้นแรกจะเป็นชั้นกรองหยาบนะครับ ชั้นที่ 2 จะเป็นชั้นม่านไฟฟ้านะครับ ชั้นที่ 3 จะเป็นชั้นกล่องเก็บฝุ่นนะครับ และชั้นที่ 4 จะเป็นชั้นคาร์บอนนะครับผม และจะมีอีกหนึ่งชั้นนะครับ ที่เราสามารถถอดออกมาทำความสะอาดได้เช่นกันนะครับ ก็คือชั้นซิลิโคนกันประจุไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการทำความสะอาดกันนะครับ โดยการทำความสะอาดจะแบ่งเป็นทั้งหมด 2 ส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่โดนน้ำได้ และส่วนที่โดนน้ำไม่ได้นะครับ โดยเราจะมาเริ่มต้นกันในส่วนที่โดนน้ำไม่ได้ก่อนนะครับ ชั้นที่โดนน้ำไม่ได้จะมี 2 ชั้น ก็คือชั้นม่านไฟฟ้าและชั้นคาร์บอนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ชั้นแรกก่อนนะครับ ก็คือชั้นม่านไฟฟ้า ชั้นม่านไฟฟ้านะครับ สามารถทำความสะอาดได้โดยใช้ฟองน้ำแห้งแบบนี้นะครับ ลูบขึ้นและลงแบบที่ผมทำอยู่ณขณะนี้นะครับ เพราะเมื่อเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ จะมีเศษซากฝุ่นหรือเศษซากเชื้อโรคต่างๆนะครับ มาเกาะอยู่บนตัวเส้นลวด ซึ่งอาจจะทำให้เกิดเสียงช็อตเสียงเปรี้ยในขณะที่ใช้งาน และอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เส้นลวดขาดได้นะครับผมครับ ชั้นต่อมานะครับจะเป็นชั้นคาร์บอนนะครับ ถ้ามีฝุ่นสะสมอยู่บนตัวชั้นคาร์บอน ให้นำแปรงหรือว่าฟองน้ำนะครับ ที่เป็นฟองน้ำแห้งนำมาลูบออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นให้นำตัวคาร์บอนนะครับไปตากแดดทิ้งไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมง เพื่อให้ความชื้นและก๊าซต่างๆที่ถูกสะสมอยู่บนตัวคาร์บอนได้คายออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนำคาร์บอนกลับไปใช้งานได้ตามปกติครับ ต่อมานะครับเราจะมาทำความสะอาดในชั้นที่สามารถโดนน้ำได้กันนะครับ ชั้นแรกคือชั้นกรองหยาบครับ เราจะมาเริ่มกันที่ชั้นกรองหยาบนะครับ ชั้นนี้จะเป็นส่วนที่กรองฝุ่นที่มีขนาดใหญ่ เช่น เส้นผม ขนสัตว์ หรือใยผ้านะครับ ให้ใช้ผ้าเช็ดออกแบบนี้ได้เลยครับ แล้วนำไปลงน้ำนะครับ แบบนี้เลย หรือถ้าใครมีสายชำระนะครับ ก็สามารถใช้สายชำระฉีดเข้าไปแบบนี้ได้เลยครับ โดยในขั้นตอนนี้สามารถใช้แปรงขนอ่อนหรือว่าฟองน้ำแห้งฟองน้ำนะครับ เช็ดทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้นำไปตากลมในที่ร่มรอให้แห้งสนิทก่อนนำกลับมาประกอบเข้าใช้งานที่ตัวเครื่องอีกครั้งครับ ชั้นต่อมานะครับจะเป็นชั้นกล่องเก็บฝุ่นนะครับ ก็คือตัวนี้เลยนะครับ ชั้นนี้จะเป็นส่วนที่กักฝุ่นที่มีขนาดละเอียดแล้วก็เล็กนะครับ แล้วก็พวกเชื้อโรคที่ตายไปแล้วนะครับ ซึ่งสามารถถอดแยกออกมาได้ดังนี้ครับ ตรงนี้จะมีสลักอยู่ให้เรากดออกมาเป็นปลดล็อกนะครับ แล้วก็แยกชิ้นนี้ออกมานะครับ ซึ่งชิ้นสีดำตัวนี้เราสามารถถอดออกมาได้อีกเป็น2ชิ้นนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ2ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่สามารถนำลงน้ำและล้างน้ำได้เลยนะครับ โดยที่เราสามารถนำตัว ฟองน้ำมาทำความสะอาดได้เลยนะครับ เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้สายชำระถ้าเกิดสมมติลูกค้ามีนะครับ และสามารถใช้ฟองน้ำเช็ดแบบนี้นะครับ เพื่อทำความสะอาด พวกเศษซากฝุ่นก็จะติดอยู่ที่ตัวฟองน้ำแบบนี้นะครับ หลังจากที่ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ให้ใช้ผ้า เช็ดนะครับทำความสะอาดให้แห้งก่อนนะครับ และนำไปตากลมในที่ร่มนะครับ จนกว่าจะแห้งนะครับ ก่อนที่จะนำกลับมาประกอบเข้าใช้งานนะครับ ชั้นนี้เราจะใช้ผ้าหมาดนะครับ ในการเช็ดทำความสะอาดนะครับ ชั้นต่อมานะครับจะเป็นชั้นซิลิโคนกันประจุไฟฟ้านะครับ เมื่อใช้งานไปแล้วจะมีคราบฝุ่นคราบสิ่งสกปรกติดอยู่นะครับ ซึ่งชั้นนี้นะครับสามารถใช้น้ำยาทำความสะอาดได้นะครับ จะทำให้ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับ ทุกชิ้นที่ถอดมาทำความสะอาดนะครับ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจแล้วจริงๆ ว่าแห้งแล้วก็ไม่มีคราบแล้วนะครับ ก่อนที่จะนำกลับมาเข้าประกอบใช้งานในตัวเครื่องนะครับผม อีกส่วนที่มีความสำคัญและควรทำความสะอาดคือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์จะมีหน้าที่ตรวจวัดคุณภาพอากาศ ซึ่งจะอยู่บริเวณช่องเล็กๆ ด้านหลังของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ เราสามารถถอดออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้ามีฝุ่นอยู่ด้านในนะครับ สามารถใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดได้เลย ส่วนด้านในของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ให้ใช้ cotton bud ชุบแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับ และนำมาเช็ดตัวสัมผัสด้านในที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ แบบนี้เลย จากนั้นทิ้งไว้สักครู่นะครับ เพื่อให้แอลกอฮอล์ระเหยไปก่อนปิดฝานะครับ หลังจากทำความสะอาดและประกอบเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดรีเซ็ตที่ปุ่มเปิดเครื่องแบบนี้นะครับ แบบที่ผมทำอยู่ณขณะนี้เลย รอจนกว่าจะมีเสียงเตือน แบบนี้นะครับ เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานตัวเครื่องได้ตามปกติครับ ถ้าใช้งานตัวเครื่องแล้วนะครับ แล้วมีคราบฝุ่นหรือว่าคราบสิ่งสกปรกเกาะติดอยู่ที่ตัวเครื่องนะครับ เราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆหรือใช้ครีมทำความสะอาดอเนกประสงค์เช็ดทำความสะอาดรอบๆตัวเครื่องได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการดูแลและทำความสะอาดเครื่องฟอกอากาศของ Airdog ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ หากทำความสะอาดตามรอบอย่างถูกวิธีนะครับ จะทำให้ตัวเครื่องฟอกอากาศสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และยังช่วยยืดอายุการใช้งานให้นานไปอีกขึ้นด้วยครับ หากคุณลูกค้ามีข้อสงสัยในขั้นตอนการทำความสะอาดขั้นตอนใดนะครับ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Line @airdogcare ครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ใน EP หน้า จะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ Airdog เครื่องฟอกอากาศไม่ต้องเปลี่ยนฟิลเตอร์ ขอบคุณครับ